สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมยองมุน ช่องสปอยหนังแบบตามใจผม โดยวันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า นาจา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอค่าตั๋วคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ไปฟังผมสปอยกันเลย เริ่มเรื่องมาหนังมันก็ได้เล่าว่า เป็นเวลานับพันปี พลังแห่งโลกและสวรรค์ รวมตัวจนให้กำเนิดไข่มุก แต่พลังมันผสมกันแบบสับสนวุ่นวาย เป็นเหตุที่พลังแห่งเทพและปีศาจไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ท่านอาจารย์จึงส่งให้ลูกศิษย์สองคนไปจัดการกับมัน ระหว่างที่กำลังสู้กัน ลูกศิษย์สองคนนี้ก็ดูจะสู้ไม่ไหว จนมีท่านอาจารย์ได้ใช้หม้อยักษ์สะกดพวกมันและแยกพลังเทพกับปีศาจออกจากกัน แต่ไข่มุกของปีศาจแกร่งเกินที่จะทำลายได้ เขาจึงไล่คาถาฟ้าพิโรธไว้ สามปีหลังจากนี้ อัศนีบาทจะทำลายโอสถปีศาจและให้ลูกศิษย์คนหนึ่งผมจะเรียกเขาว่าท่านเทพหมูแล้วกัน เอาไข่มุกไปจุติบนโลก ถ้าเขาเลี้ยงไข่มุกเทพให้เติบโตได้ เขาจะได้ตำแหน่งคุณหลุนที่สิบสอง จากนั้นภาพตัดมาที่โลกมนุษย์ มีคู่สามีภรรยากำลังกราบไหว้อะไรสักอย่าง ภรรยาก็ดูจะหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะพวกเขาต้องกราบไหว้มันมาสามปีแล้ว จากนั้นก็ได้มีเทพหมูตกลงมาจากฟ้า ก่อนที่จะแนะนำตัว หินก็ร่วงลงใส่หัวจนเขาสลบไป จากนั้นภาพตัดมาที่เทพองค์หนึ่ง ผมจะเรียกเขาว่าเทพชีต้าแล้วกัน เขาได้อิจฉาที่อาจารย์ได้มอบหมายภารกิจสำคัญให้กับศิษย์น้อง เขาจึงคิดที่จะแย่งไข่มุกเทพ โดยการใช้ยันอะไรสักอย่างกับคนในวัง ภาพตัดมาที่ภรรยาที่กำลังจะคลอด ระหว่างที่เทพหมูกำลังรอที่จะใช้ไข่มุกเทพไปจุติในครรภ์ของสาวคนนั้น ก็ได้มีข้ารับใช้เอาเหล้ามาให้แล้ววางเอาไว้ เทพหมูตอนแรกก็ดูจะไม่สนใจ เพราะมีสิ่งที่สำคัญที่เขาต้องทำ แต่เขาก็อดใจไม่ไหว จึงดื่มจนหมดไหทำให้รู้แล้วนะครับว่าเหล้าที่ข้ารับใช้เอามาให้ มันมียานอนหลับ จากนั้นข้ารับใช้คิดที่จะขโมยไข่มุกไป แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จ เพราะมีคาถาป้องกันไว้อยู่ มีแค่เทพหมูเท่านั้นที่สามารถยกได้ ภาพตัดมาที่สาวท้องที่กำลังใกล้คลอด สามีผมจะเรียกเขาว่าท่านแม่ทัพแล้วกัน ก็ได้ไปตามให้เทพหมู มาทำการนำไข่มุกเทพมาจุติในครรภ์ก่อนจะพบเข้ากับเทพหมูที่นอนสลบ เขาจึงถามกับข้ารับใช้ว่าเกิดอะไรขึ้น ข้ารับใช้ก็บอกว่าเทพหมูกินเหล้าจนเมาหลับ ท่านแม่ทัพจึงใช้หมัดรัวไปที่ท้องของเทพหมูจนอ้วกออกมา หลังจากเทพหมูตื่น ก็ได้เปิดดอกบัวออก แล้วกำลังนำไข่มุกไปจุติในครรภ์จากนั้นข้ารับใช้ก็ได้เบี่ยงเบนความสนใจของเทพหมู แล้วกำลังที่จะแย่งไข่มุก ก่อนจะโดนท่านแม่ทัพจับมือเอาไว้ เทพหมูก็ได้สังเกตที่หลังของข้ารับใช้ว่ามียันหุ่นเชิดแปะอยู่ หลังจากดึงยันออกแล้วก็ได้มีป้าที่โดนยันหุ่นเชิดควบคุมมาแย่งไข่มุกไป แล้วนำไข่มุกปีศาจใส่ลงในแท่นจุติ ท่านแม่ทัพเห็นจึงรีบไปทำลายแท่นนั้นทิ้ง แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้ว จากนั้นเด็กที่เพิ่งเกิดมาก็ได้เป็นโอรสปีศาจ ระหว่างที่โอรสปีศาจหรือนาจากำลังอาละวาดอยู่นั้น ท่านเทพหมูก็ได้ใช้พลังสะกดพลังของนาจาเอาไว้ หลังจากนั้นท่านเทพหมูก็คิดที่จะปลิดชีพของนาจาก่อนที่ท่านแม่จะมาปกป้องนาจาเอาไว้ แล้วบอกว่าอย่าทำร้ายลูกข้า ท่านแม่ทัพก็ได้ขอร้องชาวบ้านให้ไว้ชีวิตนาจา เขาจะคอยสั่งสอนเลี้ยงดูนาจาให้เป็นคนดี และได้เดิมพันด้วยชีวิตของเขา ก่อนที่เทพหมูจะบอกว่าถึงไว้ชีวิตเขาวันนี้ อีกสามปีเขาก็ต้องตาย เพราะอาจารย์ข้าร่ายคาถาฟ้าพิโรธเอาไว้ และไม่มีใครสามารถถอนคำสาปนี้ได้ ท่านแม่ทัพจึงคิดที่จะไปขอให้อาจารย์ของท่านเทพหมู ถอนคำสาปให้ ภาพตัดมาที่เทพชีต้าที่กำลังกระโดดไปใต้มหาสมุทร และได้เข้าพบกับมังกรที่คอยเฝ้าประตูนรก ก่อนที่เทพชีต้าจะนำไข่มุกเทพให้กับมังกรเฝ้านรก จากนั้นมังกรเฝ้านรกก็ได้คลายไข่ออกมาจากปาก ก่อนที่ไข่มุกจะมาจุติเป็นเหาปิง มังกรก็ได้ให้เทพชีต้าเลี้ยงดูเหาปิง และเป็นอาจารย์ให้กับเขา จากนั้นภาพตัดมาที่ท่านเทพหมูกับแม่ทัพที่กำลังไปเข้าเฝ้าท่านอาจารย์ หลังจากมาถึง ทั้งคู่ก็ได้คารวะ แล้วขอเข้าเฝ้า จากนั้นก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า เจ้าศิษย์ตัวดี เจ้าสำนึกผิดหรือยัง ท่านเทพหมูก็ได้แต่ขอโทษ ก่อนที่เจ้าของเสียงจะโผล่ออกมา ท่านเทพหมูก็ได้เปลี่ยนน้ำเสียงทันที ก่อนจะนำท่านแม่ทัพให้รู้จักกับเมฆอายุยืน คนเฝ้าประตูแห่งนี้ ท่านแม่ทัพก็ได้ขอให้พาพวกเขาไปพบกับท่านอาจารย์ที เมฆอายุยืนก็บอกว่าท่านไม่อยู่ ท่านไปเข้าฌานเพื่อแต่งตั้งเทพเจ้ากันอยู่ ก่อนจะถามถึงธุระของท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพก็บอกว่าลูกของเขาโดนคาถาฟ้าพิโรธ จึงมาที่นี่เพื่อให้ถอนคำสาปให้กับนาจา เมฆอายุยืนฟังแล้วก็ตกใจ ก่อนที่จะบอกว่ามันไม่สามารถถอนคาถานี้ได้ ท่านแม่ทัพฟังแล้วก็ล้มทั้งยืน ก่อนที่ท่านเทพหมูจะชวนท่านแม่ทัพกลับไปยังบนโลก และหาวิธีช่วยนาจา ภาพตัดมาตอนผ่านไปหนึ่งปี ก็พบกับสภาพบ้านที่พังเละเทะ และมันก็คือฝีมือของนาจา ก่อนที่แม่จะเดินมาคุยกับนาจา และชวนกันไปเล่น นาจาก็ดูจะเล่นตัวนิดหน่อย เพราะปกติแม่ไม่เคยว่างมาเล่นกับเขา ต้องคอยไปปราบปีศาจอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายแม่ชวนนาจาไปเล่นลูกขนไก่กัน นาจาก็ยิ้มและพูดว่าถ้าท่านเบื่อขนาดนั้น ข้าจะเล่นด้วยกับท่านก็ได้ จากนั้นก็เกิดการละเล่นกันระหว่างแม่ลูก แม่ได้เตะลูกขนไก่ไปให้นาจา หลังจากนาจารับลูกมาแล้ว ก็เตะกลับไปอย่างเต็มแรง เล่นกันไปสักพัก ก็ได้มีทหารมาแจ้งข่าวให้ทราบว่า มีพายทะเลออกอาละวาด นาจาพอได้เห็นก็รู้ว่าท่านแม่จะไปปราบปีศาจ เลยทำหน้าเซ็งๆ ก่อนจะกระโดดกลับไปนั่งบนกำแพงบ้าน ท่านแม่ก็บอกว่ากลับมาเธอจะทำของอร่อยๆให้กิน ระหว่างที่ท่านแม่กำลังจะไปปราบปีศาจ ก็ได้สั่งให้คนเฝ้าประตูดูนาจาไว้ให้ดี อย่าให้ไปก่อความเดือดร้อนที่อื่นอีก คนเฝ้าประตูทั้งสองต่างก็โทษกันไปมา จนท่านแม่เห็นว่าอยู่ไปก็เสียเวลาฟัง เลยรีบมุ่งหน้าไปปราบปีศาจ หลังจากที่ท่านแม่ไปแล้ว ทั้งคู่ก็ได้หยุดทะเลาะกัน ก่อนที่นาจาจะเปิดประตู และเอาหินปาใส่คนเฝ้าประตู คนเฝ้าประตูก็คิดว่าอีกคนปาใส่เขา จึงเกิดการทะเลาะกันขึ้น ระหว่างที่กำลังชุลมุน นาจาก็ได้ใช้โอกาสนี้หนีออกไป ภาพตัดมาที่หมู่บ้าน ชาวบ้านก็ได้ใช้ชีวิตกันตามปกติ ก่อนที่จะมีเสียงนับหนึ่งถึงสิบ ทุกคนต่างก็วิ่งหนีไปหาที่ซ่อน พอครบสิบ นาจาก็ได้วิ่งไปหาชาวบ้านที่กำลังแอบอยู่ หลังจากที่นาจาเล่นซ่อนหากับชาวบ้านเสร็จ ภาพก็ตัดมาที่แก๊งเด็กกลุ่มหนึ่ง ได้มีหัวโจกของแก๊งคนหนึ่งกำลังวางแผนที่จะกำจัดนาจา ระหว่างนั้นก็ได้มีไอหัวหมูวิ่งมาเสนอแผนการ หลังจากไอหัวหมูบอกแผนการเสร็จ ไอหัวโจกก็สงสัยว่าจะล่อนาจามายังไงดี จากนั้นไอหัวหมูก็ได้ถอดหน้ากาก ก่อนที่จะพูดออกมาว่าล่อมาแบบนี้ยังไงล่ะ จากนั้นแก๊งเด็กทุกคนก็ได้วิ่งหนีไปติดกับดักของนาจา จนมาจบที่บ่อโคลน นาจาก็ได้หัวเราะและคิดว่าสนุกพอแล้ว เขาจึงกำลังที่จะกลับบ้าน ก่อนที่ไอหัวโจกจะพูดแทงใจดำนาจาว่า ไอปีศาจไปตายซะ นาจาฟังแล้วก็โมโหเป็นอย่างมาก จึงเตะหินก้อนยักษ์ใส่กลุ่มเด็กพวกนั้น แต่ก็ได้มีท่านเทพหมูมาช่วยเอาไว้ จนหินที่เตะไปชนเข้ากับภูเขาจนหายไปครึ่งลูก จากนั้นท่านแม่ทัพก็ได้มาตามตัวนาจากลับไป ภาพตัดมาที่บ้าน ท่านแม่ทัพก็สั่งให้คนเฝ้าประตูจำกัดบริเวณนาจา และอย่าให้เขาออกไปไหนได้ หลังจากพูดจบ ทั้งสามก็ได้มานั่งคุยกัน ท่านแม่ได้พูดถึงเรื่องอายุขัยของนาจาว่า นาจาเหลือเวลาอยู่อีกแค่สองปี เธออยากจะเลิกปราบปีศาจและใช้เวลาที่เหลืออยู่กับลูก ท่านเทพหมูก็บอกว่า นาจาก็เป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบด้วย จึงตัดสินใจจะรับนาจาเป็นศิษย์เพื่อกำจัดจิตชั่วร้าย ท่านแม่ก็เถียงว่านี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของนาจานะ ทำให้เขามีความสุขที่สุดไม่ดีกว่าหรอ ท่านแม่ทัพก็บอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกเขาใช้ชีวิตเหลวไหล ก่อนจะถามกับภรรยาของตนว่าเจ้าคงไม่อยากเห็นลูกถูกมองเป็นปีศาจไปจนตายหรอกนะ ภาพตัดมาในตอนเช้าได้มีข้ารับใช้นำอาหารมาให้กับนาจา หลังจากเข้าไปข้ารับใช้ก็ไม่พบนาจา จึงคิดว่านาจาแอบหนีไปอีกแล้ว เลยคิดที่จะไปแจ้งกับแม่ทัพและภรรยาของเขา จากนั้นนาจาก็ออกมาจากที่ซ่อนก่อนจะเดินออกมา แล้วเจอกับสมุดภาพบางอย่าง นาจาก็ถูกดูดมายังอีกโลกหนึ่ง จากนั้นก็มีเสียงของท่านเทพหมูพูดขึ้นมาว่าในนี้คือโลกเนรมิตที่อยู่ในภาพ ก่อนที่จะหยิบของให้นาจาดู และมันก็คือผู้การสร้างโลก จากนั้นเทพหมูก็ได้ใช้มันสร้างเรือขึ้นมา และบอกว่ามันสามารถเนรมิตทุกอย่างในนี้ให้เป็นจริงได้ จากนั้นเขาก็ได้ล่องเรือไปกับนาจา หลังจากล่องเรือเสร็จ เทพหมูก็บอกว่าจะสอนวิชาให้กับนาจา นาจาก็พูดจาอวดเบ่งประมาณว่าเจ้าจะเก่งแค่ไหนเชียว ระหว่างที่นาจากำลังจะฉี่ เทพหมูก็ได้เนรมิตให้ก้อนหินเป็นกรรไกรและของอื่นๆอีก เทพหมูก็บอกว่ามันคือคาถาพรางตา สนใจที่จะเรียนบ้างหรือยัง นาจาเห็นก็ดูจะสนใจ ก่อนจะถามกับเทพหมูไปว่าสามารถแปลงร่างเขาให้เป็นคนอื่นได้ไหม เทพหมูก็บอกว่าทำได้ แต่มันเป็นวิชาขั้นสูงที่ต้องฝึกหลายปี ข้าเองยังทำไม่ได้เลย หลังจากพูดจบ ท่านเทพหมูก็ได้สอนวิชาขั้นพื้นฐานให้กับนาจา จากนั้นเขาก็ได้เดินไปอ่านคัมภีร์ฝึกจิตสำหรับเทพก่อนจะเผลองีบไป ผ่านไปสักพักก็ได้มีท่านแม่มาปลุกเทพหมู และถามว่านาจาอยู่ไหน เทพหมูก็บอกว่าเขาอยู่ตรงนั้น ก่อนที่จะชี้ไปแล้วไม่เจอใคร ท่านแม่ก็สังเกตไปเห็นอะไรบางอย่าง และนั่นก็คือนาจาที่นอนจมน้ำอยู่ เทพหมูก็รีบวิ่งไปช่วยก่อนจะผายปอดให้กับนาจา จากนั้นตัวของนาจาก็ค่อยๆพองขึ้นจนตัวแตกในที่สุด หลังจากนั้นก็พบว่านั่นคือคางคกที่มีพิษที่นาจาเสกคาถาแปลงกาย ส่วนนาจาก็แปลงกายเป็นท่านแม่มาหลอกเทพหมู ระหว่างที่ท่านเทพหมูโดนพิษคางคกจนขยับไม่ได้ ก็ได้ถามกับนาจาว่าเจ้าทำได้ไงภายในวันเดียว นาจาก็บอกว่าฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเคล็ดลับเองแหละ เทพหมูก็ได้ถามเคล็ดลับแลกกับที่เขาจะสอนวิชาควบคุมเพลิงให้กับนาจา ระหว่างที่เขากำลังสาธิตให้นาจาดู ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เทพหมูจึงบอกว่าคงเป็นพิษของคางคกทำให้ลิ้นเขาชา และฝากให้นาจาช่วยหยิบยาถอนพิษในกระเป๋าให้ที ระหว่างที่นาจากำลังหยิบของในกระเป๋า นาจาก็ได้ไปพบกับทวนไฟ ระหว่างที่นาจากำลังเห่อของใหม่อยู่นั้น ก็ได้มีท่านแม่ทัพและท่านแม่เข้ามาพอดี แล้วช่วยกันดับไฟให้เทพหมู เทพหมูก็บอกว่ามาเรียนวิชากันต่อ เขาจะสอนให้นาจาปราบปีศาจเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ นาจาฟังแล้วก็อารมณ์เสีย แล้วถามว่าทำไมข้าต้องไปช่วยพวกมันด้วย จากนั้นท่านแม่ทัพก็ได้มาบอกกับนาจาว่า เจ้ารู้ไหมว่าทำไมทุกคนถึงกลัวเจ้า เพราะตัวตนที่แท้จริงของเจ้าคือไข่มุกสวรรค์ที่มาจุติ นาจาฟังแล้วก็ตกใจ ก่อนที่ท่านแม่จะมาอธิบายให้กับนาจาว่า เจ้ามีพลังวิเศษ ผู้คนเลยกลัวเจ้า ถ้าเจ้าใช้พลังเพื่อช่วยพวกเขา พวกเขาก็จะรักเจ้า จากนั้นภาพตัดมาในสองปีข้างหน้า นาจากำลังฝึกวิชาในแดนเนรมิตเพื่อช่วยเหลือพวกมนุษย์ แต่เขาทำออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ท่านเทพหมูกับท่านแม่ทัพก็ได้มาติสั่งสอนนาจา ก่อนที่นาจาจะบอกว่าเขาพร้อมลงสนามจริงแล้ว แต่ท่านแม่ทัพก็ไม่อนุญาต ก่อนที่นาจาจะแย่งผู้การมาแล้วหนีออกจากแดนเนรมิตไป ภาพตัดมาที่หมู่บ้านได้มีปีศาจพลายทะเลกำลังที่จะกินสุนัข ก่อนที่จะมีนาจามาห้ามเอาไว้ พลายทะเลก็เห็นว่านาจาเป็นแค่เด็กเลยขำออกมา จากนั้นนาจาก็พุ่งตัวไปหม่งที่ท้องของพลายทะเล ก่อนจะเกิดการต่อสู้กันขึ้น จนหมู่บ้านพังเละเทะ จากนั้นพลายทะเลคิดที่จะหนีไป เพราะสู้กับนาจาไม่ไหว ระหว่างที่กำลังจะหนี พลายทะเลก็ได้จับตัวเด็กคนหนึ่งเอาไว้ นาจาก็ได้รีบวิ่งตามไป พลายทะเลกำลังคิดที่จะกระโดดลงทะเล แต่จู่ๆพื้นก็กลายเป็นน้ำแข็ง และนั่นก็คือฝีมือของเอาปิง พลายทะเลที่ไม่ยอมแพ้ก็ได้ตรงไปสู้กับเอาปิง ก่อนที่จะโดนเอาปิงจัดการลง นาจาที่เห็นก็ไม่พอใจที่เอาปิงมาแย่งผลงานของเขา จึงโยนเด็กคืนพลายทะเลไป และคิดที่จะช่วยเธอใหม่อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างเอาปิงและนาจา ระหว่างสู้กัน นาจาก็ได้เปิดผ้าคลุมจนได้เห็นหน้าเอาปิง สู้กันไปสักพัก พายทะเลก็ได้ปล่อยฟองออกมาจากปาก นาจาที่สงสัยว่ามันคือฟองอะไร จึงลองเอามือไปแตะ จนมือนาจานั้นเป็นหิน ระหว่างที่เอาปิงและนาจาขยับไม่ได้ พลายทะเลก็ได้กลืนเด็กลงท้องไป แต่เอาปิงก็ได้ใช้ความสามารถแหวกฟองอากาศ จนไปช่วยเด็กออกมาจากท้องพลายทะเลได้ พลายทะเลก็ได้หัวเราะ เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ฟองอากาศหรอกที่ทำให้เป็นหิน แต่มันคือน้ำลายของเขา ร่างกายเอาปิงและเด็กก็ค่อยๆกลายเป็นหิน จากนั้นก็มีนาจาวิ่งเอามือที่เป็นหินแหวกฟองอากาศมาช่วยทั้งคู่ จากนั้นนาจาก็ได้ใช้ร่างของเอาปิงที่เป็นหินฟาดใส่พลายทะเลแบบไม่ยั้ง จนพลายทะเลขอร้องให้ไว้ชีวิตเขาเถอะ เขาจะให้ยาถอนพิษกับนาจา จากนั้นพลายทะเลก็ได้สั่งขี้มูกออกมา และนาจาก็กินมันเข้าไป ก่อนจะถามว่าแล้วคนที่แข็งเป็นหินล่ะจะกินยังไง พลายทะเลก็บอกว่าจะกินหรือจะทาก็ได้ หลังจากที่ทั้งหมดหายจากการเป็นหิน พลายทะเลก็ได้ขอร้องเอาปิงให้ไว้ชีวิตเขา ด้วยความที่ว่าเอาปิงเป็นคนจิตใจดี จึงปล่อยพลายทะเล และห้ามให้ไปทำชั่วที่ไหนอีก จากนั้นเอาปิงก็มาขอบคุณกับนาจาที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ก่อนที่เด็กที่นาจาช่วยจะเอาลูกขนไก่มาให้กับนาจา จากนั้นเอาปิงกับนาจาก็เล่นลูกขนไก่ด้วยกัน หลังจากเล่นกันเสร็จ เอาปิงก็ได้ให้หอยสังกับนาจา และบอกกับนาจาว่า จากนี้เราคือเพื่อนกันแล้ว ถ้าเจ้าอยากเล่นลูกขนไก่อีก ให้เป่าหอยสังอันนี้ แล้วเขาจะรีบมาหานาจา จากนั้นก็ได้มีชาวบ้านตามเอาเรื่องกับนาจา เพราะคิดว่านาจาลักพาตัวเด็กไป นาจาก็พยายามอธิบายแต่ชาวบ้านก็ไม่ฟัง จนนาจาโมโห จึงได้เข้าทำร้ายพวกชาวบ้าน ระหว่างที่นาจากำลังจะปาเสียมใส่ชาวบ้านคนหนึ่ง ก็ได้มีท่านเทพหมูมาช่วยหยุดเอาไว้ แล้วใช้ผ้าวิเศษมัดตัวนาจา ภาพตัดมาที่ใต้มหาสมุทร อ่าวปิงได้มาบอกกับท่านพ่อและท่านอาจารย์ว่า เขาได้มีเพื่อนใหม่แล้ว เพื่อนของเขาชื่อว่านาจา เทพชีต้ากับท่านมังกรพอได้ยินก็บอกกับอ่าวปิงไปว่า นาจาคือโอสถปีศาจ พอครบสามปี คาถาฟ้าพิโรธจะทำให้โอสถปีศาจทำลายล้างทุกอย่าง และให้อ่าวปิงจัดการกับโอสถปีศาจเพื่อที่จะได้เป็นเทพ เพื่อนำเหล่าพี่น้องมังกรออกจากขุมนรก และท่านมังกรยังบอกอีกว่า ชะตากรรมทั้งหมดขึ้นอยู่กับลูก จากนั้นภาพตัดมาที่นาจา เขาไม่ยอมกินข้าวกินน้ำมาสามวัน เนื่องด้วยอีกสิบวัน จะครบสามปีที่นาจาจะต้องโดนคาถาฟ้าพิโรธ ท่านแม่เลยบอกว่าจะจัดงานวันเกิดให้กับนาจา แล้วชวนคนในหมู่บ้านมาด้วย นาจาที่ฟังก็ดีใจ ก่อนจะบอกว่าคงไม่มีใครอยากมางานวันเกิดข้าหรอก ก่อนที่ท่านพ่อจะบอกว่า ชาวบ้านเขาได้รู้แล้วว่าลูกไปสู้กับพายทะเลมา ทุกคนเลยรู้สึกขอบคุณที่นาจาได้ไล่ปีศาจไป หลังจากพูดเสร็จทุกคนก็ได้ไปเตรียมงานวันเกิด หลังจากทุกคนออกไปแล้ว นาจาก็ได้กระโดดโลดเต้นเป็นลิง ก่อนจะเขียนอะไรบางอย่างใส่ในผ้าผืนหนึ่ง ภาพตัดมาที่ทะเล นาจาได้เป่าหอยสัง ก่อนที่จะมีอ่าวปิงโผล่มาด้านหลัง แล้วถามธุระกับนาจา นาจาก็ได้ยื่นใบเชิญไปงานวันเกิดให้กับอ่าวปิง แล้วบอกอีกสิบวันเจ้าต้องมานะ เพราะเขาคือเพื่อนคนเดียวของนาจา อ่าวปิงก็ได้ตอบตกลง ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ใต้มหาสมุทร มังกรทุกตัวได้สละเกล็ดที่แข็งที่สุด มาหลอมรวมเป็นชุดเกราะ เพื่อให้อ่าวปิงนำไปสู้กับโอสถปีศาจ สิบวันผ่านไป ทุกคนได้มางานวันเกิดของนาจาด้วยใบหน้าที่ตายอดตายอยาก ระหว่างที่นาจากำลังเตรียมตัวอยู่นั้น เทพชีต้าก็ได้เข้ามาบอกความจริงกับนาจาว่า เขาไม่ใช่ไข่มุกสวรรค์ แต่เขาคือโอสถปีศาจ จากนั้นนาจาได้เดินออกมาจากที่พัก และเดินไปหาทั้งสามคน ก่อนที่ท่านเทพหมูจะมอบของขวัญให้กับนาจา เป็นทวนไฟกับผ้าวิเศษ และวงล้อไฟ หลังจากนั้นท่านแม่ก็ได้บอกกับนาจาว่า สามปีมันช่างเร็วเหลือเกิน แม่ยังจำตอนที่ลูกอยู่ในท้องได้อยู่เลย นาจาพอฟังก็น้ำตาซึมออกมา จากนั้นท่านพ่อก็ได้มาให้ของขวัญกับนาจา มันคือยันคุ้มภัย มันจะช่วยให้นาจาอยู่เย็นเป็นสุข ฉากนี้จำไว้ให้แม่นเลยนะครับ ว่ามันจะมีผลกับเนื้อเรื่องมากๆตอนสุดท้าย จากนั้นท่านพ่อก็พูดขึ้นมาว่า ลูกพ่อ อนาคตของเจ้ายังมีอีกไกล คนอื่นจะว่ายังไงก็ช่าง เจ้าเป็นใคร เจ้าเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดเอง จงอย่ายอมแพ้ นาจาก็ถามว่ายังมีอนาคตอีกเหรอ ก่อนที่จะบอกไปว่าเขารู้แล้วว่าที่จริงเขาเป็นตัวอะไร จากนั้นนาจาก็ได้ไล่คาถาจนบ่วงสะกดจิตมารหลุดออก แล้วทำให้นาจากลายร่างเป็นโอสถปีศาจเต็มตัว ก่อนจะอาละวาด ทุกคนได้สู้อยู่กับนาจาสักพัก ก่อนที่เทพชีต้าจะบอกให้เอ๋าปิงไปจัดการกับนาจา หลังจากที่เขาฆ่าพ่อแม่ของตนไปแล้ว ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนและจิตใจที่ดี เอ๋าปิงเลยลงไปช่วยทุกคนช่วยกันหยุดนาจา ภาพตัดมาที่นาจาที่กำลังใช้ทวนไฟฆ่าพ่อของตน ก็ได้มีเอ๋าปิงมาช่วยเอาไว้ ก่อนที่เอ๋าปิงจะโยนบ่วงสะกดจิตมารให้กับเทพหมู ท่านเทพหมูไม่รอช้า รีบสะกดพลังของนาจาเอาไว้ หลังจากสงบลง นาจาก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะหนีพวกเขาไป หลังจากที่นาจาไปแล้ว ท่านแม่ทัพก็ได้มาขอบคุณกับเอ๋าปิง ก่อนที่ท่านแม่ทัพจะรู้สึกสงสัย จึงดึงผ้าคลุมของเอ๋าปิงออก ก็พบเข้ากับสัญลักษณ์ไข่มุกบนหน้าผาก จึงทำให้แม่ทัพรู้ว่าไข่มุกสวรรค์ไปจุติเป็นปีศาจมังกร ระหว่างที่เอ๋าปิงกำลังจะหนี เทพหมูก็ได้บอกว่าเขาจะไปบอกกับท่านอาจารย์ เพื่อเปิดโปงความผิดของเผ่ามังกร เทพชีต้าจึงมาบอกกับท่านเทพหมูว่าเขาเป็นคนที่ขโมยไข่มุกสวรรค์ไปเองแหละ และเอ๋าปิงก็คือลูกศิษย์ของเขา จากนั้นเทพชีต้าก็ได้เป่าหูให้เอ๋าปิงทำลายเมืองนี้ทิ้งซะ จากนั้นเขาก็ได้ใช้พลังเสกน้ำขึ้นมา ก่อนจะทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็ง ภาพตัดมาที่นาจาที่กำลังระบายอารมณ์ใส่ต้นไม้ จู่ๆวงล้อไฟก็กลายเป็นหมู ก่อนที่จะจามออกมาแล้วย้อนอดีตไปเมื่อสามปีก่อน ที่ท่านแม่ทัพได้ไปหาวิธีถอนคาถาสายฟ้าพิโรธระหว่างที่ท่านแม่ทัพกำลังจะเดินกลับ เมฆอายุยืนก็ได้บอกวิธีหนึ่งกับท่านแม่ทัพ คือการให้คาถาเปลี่ยนชะตา คือการนำยันไปแปะไว้กับผู้ต้องสาปและอีกแผ่นไว้กับผู้ที่ต้องการเสียสละ จากนั้นท่านแม่ทัพก็ได้ขอบคุณท่านเมฆอายุยืน ก่อนที่ภาพจะโฟกัสมาที่นาจา นาจาก็ได้ร้องไห้ แล้วได้หยิบถุงยันที่พ่อให้มาขึ้นมาดู ก็พบกับยันเปลี่ยนชะตา ระหว่างนั้นนาจารู้สึกผิดจึงกลับไปที่บ้าน ภาพตัดมาที่ระหว่างการต่อสู้กับเหาปิง ท่านพ่อและท่านแม่ได้เสียท่าให้กับเหาปิง ก่อนจะมีนาจามาช่วยเอาไว้ จากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นระหว่างนาจาและเหาปิง สู้กันไปได้สักพักใหญ่ๆ เหาปิงก็กลายร่างเป็นมังกรก่อนที่จะดันน้ำแข็งยักษ์ให้ร่วงลงมาใส่เมือง นาจาเห็นอย่างนั้นจึงคลายบ่วงผนึกมารออกครึ่งเดียว เพื่อที่จะไม่ให้เขาเสียสติ หลังจากนาจาเข้าสู่ร่างสมบูรณ์ ก็ได้เข้ามาดันน้ำแข็งขึ้น เพื่อไม่ให้หล่นมาภายในเมือง แต่ก็ดูเหมือนว่านาจาจะสู้เหาปิงในร่างมังกรไม่ไหว และกำลังที่จะเสียท่า จู่ๆเหาปิงก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าเกิดมาเพื่อเป็นปีศาจ โชคชะตากำหนดไว้แล้ว นาจาฟังแล้วก็ได้พูดกลับไปว่า โชคชะตาบ้าบออะไรกัน ชะตาชีวิตของข้า ข้าจะเป็นคนเลือกมันเอง จากนั้นนาจาก็ได้แยกมือออกมาอีกหลายมือ ก่อนจะปล่อยพลังเพลิง จนน้ำแข็งละลายไปจนหมด หลังจากที่เหาปิงแพ้ให้กับนาจา เขาก็ได้ถามว่าทำไมถึงไม่ฆ่าเขา นาจาก็ได้บอกว่า เพราะเจ้าคือเพื่อนคนเดียวของข้า แล้วดูเหมือนเวลาของนาจาก็กำลังจะหมดลง หลังจากนาจาลงมาจากฟ้าก็ได้ใช้ผ้าวิเศษพันท่านพ่อกับท่านแม่เอาไว้ แล้วฉีกใบยันเปลี่ยนชะตาทิ้ง ก่อนที่นาจาจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าสนุกมากเลย ข้าเสียดายเหลือเกิน ที่ไม่ได้อยู่เล่นลูกขนไก่กับท่านพ่อ จากนั้นนาจาก็ได้ก้มตัวลงกราบผู้ที่ให้กำเนิดตนมา หลังจากนั้นนาจาก็ได้โดนดูดขึ้นไปบนฟ้า ก่อนที่จะโดนสายฟ้าผ่าลงมา นาจาได้ดิ้นอย่างทุรนทุราย ก่อนที่จะมีอ่าวปิงมาช่วยนาจาเอาไว้ โดยการใช้เกาะเกล็ดมังกรมาบังเอาไว้ แต่มันก็ทนได้อยู่ไม่นานสักเท่าไหร่ จากนั้นทั้งคู่ก็ร่วมมือกันประสานพลังก่อนจะดูดสายฟ้าเข้าไปในร่างกายของทั้งสอง แล้วปล่อยออกมา จากนั้นก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น ท่านเทพหมูที่ได้เห็นจึงกระโดดเข้าไปช่วยทั้งคู่เอาไว้ โดยการใช้ดอกบัวเก็บวิญญาณของทั้งคู่เอาไว้ หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็สงบลง พ่อแม่ก็ดีใจที่นาจายังอยู่ดี จากนั้นคนในหมู่บ้านก็ได้ให้การยอมรับกับนาจา แล้วได้ก้มหัวให้กับเขา จากนั้นหนังก็จบลง